เกดทำงานเร็วเร็วกว่าพี่เป้ด้วย
อืม
มาก Sariya Channel วันนี้เรามาถ่ายรายการที่นี่มืออาชีพนะคะทุกคนเป็นเทปสุดท้ายสามเทปแรกเราอยู่ต่างจังหวัดหมดเลยเนาะ
ใช่อันนี้
เทปสุดท้ายอยู่ที่กรุงเทพ
ของซีซั่นนี้
ถูกต้องเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างถ่ายตรงไหนมุมไหนปะ
แป๊บๆนะเทปสุดท้ายแล้ว
เออได้
ใช่ไวมากทำสมาธิก่อนฮึบ
เปลี่ยนมองนี่นะเปลี่ยนมองนี่
เราขอทุกคน
มองนี่มองนี่นะไฟเต็ม
จากธุรกิจเหมือนกันแล้วเราจะมาแล้วอุตสาหกรรมโลจิสติกส์หรือคนที่อยู่ในสายงานนี้ได้ดูโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่ารายการที่นี่มืออาชีพในวันนี้เรามีทั้งกูรูและผู้นำด้านและผู้นำด้านการให้บริการสวัสดีค่ะรายการที่นี่มืออาชีพโดยสถาบันคุณวุฒิ
ตั้งบนโต๊ะได้ปะ เอา
เพราะว่ารายการที่นี่มืออาชีพในวันนี้เรามีทั้งกูรูและผู้นำครบวงจรชั้นนำของไทยที่มีเครือข่ายครอบคลุมไปทั่วโลกเลยค่ะแถมยังเป็นองค์กรต้นแบบ
ไม่ติด
ผมเป็นไงเนี่ย
อืมได้ผมไม่เท่าไหร่หรอกรองเท้า
เลือกทำผมให้ไหม สวัสดีค่ะรายการที่นี่มืออาชีพโดยสถาบันคุณวุฒิ
ลองไปดูกระจกกันไหม
คิวครับ
เพราะว่ารายการที่นี่มืออาชีพในวันนี้เรามีกูรูและผู้นำด้านการให้บริการโลจิสติกส์แบบครบวงจรชั้นนำของไทย
ห้าสี่สามสองคิวครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่มืออาชีพแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือบริษัทองค์กรใดที่สนใจเกี่ยวกับระบบคุณวุฒิวิชาชีพก็สามารถดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะหมดเวลาของรายการที่นี่มืออาชีพแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือบริษัทองค์กรใด
สี่สามสองคิวครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่มืออาชีพแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือบริษัทองค์กรใดที่
สามสองคิวครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่มืออาชีพแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือบริษัทองค์กรใดที่สนใจเกี่ยวกับระบบคุณวุฒิวิชาชีพก็สามารถมาดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีเห็นท่าได้เลยครับสวยครับขอขอที่นี่มืออาชีพเอฟหนึ่งนะอ่า
เสร็จเร็วไปไหมพี่เกด
เสร็จเร็วเกดทำงานเร็วเร็วกว่าพี่เป้ด้วย
อืมใช่ใช่ขิงอยู่ดีก็ขิงกันงี้เลยเหรออะไร
อ่าดีครับ
โอ้โห
อ่าขอขอ
พี่เป้ครับพี่เกดฝากบอกว่าให้พิจารณาตัวเองได้แล้ว
แต่ฟังเลยบอกงั้นไปแทนกูตลอดเลยเกด
ขอบคุณนะคะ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 
เป็นไงเสร็จแล้ว
สิบนาทีป่ะ
เป็นไงเร็วเร็วกับพี่เป้ไหม
มาก
อุ้ย
อันนี้อันนี้ตัด
ตัดออกอะ
ตัดลง
เวฟขับแรงมากเลย
โอเค
แล้วก็เซ็ตเลยเดี๋ยวผู้บริหาร
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จบซีซั่นนี้แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ดูรายการที่นี่มืออาชีพกันด้วยนะ คิดว่าน่าจะวนไปเรื่อยๆ วนพิธีกรไปเรื่อยๆ ถูกไหม
ใช่ซีซั่นหน้าจะเป็นใครไม่รู้
ซีซั่นหน้าเรายังไม่รู้แต่ก็ขอขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะคะ
รอลุ้น
เราจบคลิปกันตรงนี้เลยไหม ได้ไหมแล้วงั้นเราขอจบคลิปกันตรงนี้นะคะทุกคน
ได้
บ๊ายบาย Sariya Channel.